ขับรถจากกรุงเทพไม่ถึง 100 กิโล แต่เชื่อไหมว่าคนกลับมองข้ามที่นี่ไป เพราะคิดว่าอยุธยาคือเมืองเก่าที่ไม่มีอะไรน่าสนใจ ทั้งที่จริงแล้วที่นี่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่หลายคนไม่เคยเห็น และทุกคนอยู่กับรายการ RoadTrip นะครับ รายการที่จะพาทุกคนออกเดินทางผ่านพวงมาลัยและรถคู่ใจ เพราะผมเชื่อว่าการเดินทางไม่ได้มีไว้แค่ให้ถึงจุดหมาย แต่มันคือไว้ให้เราสร้างเรื่องราวระหว่างทาง โดยทริปนี้ผมจะชวนทุกคนมาเปิดใจให้กับเมืองเก่าที่ไม่เคยเก่า เริ่มต้นกันที่วัดชัยวัฒนาราม ถูกสร้างขึ้นมาด้วยแรงแห่งชัยชนะ ด้วยความที่ช่วงประมาณปี 1700 นะครับ วัดนี้ก็ถูกทิ้งร้างเหมือนวัดอื่นๆทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยแหละ แล้วก็มีการขโมย ก็เรียกว่าขโมยก็ได้ ต่อด้วยวัดพระศรีสรรเพชญ ศูนย์กลางของราชสำนักในอดีต ไม่มีพระประธาน เพราะไม่ใช่วัดของประชาชน แต่เป็นวัดของพระมหากษัตริย์ แวะเติมพลังที่บ้านรักนาคาเฟ่ ที่ทั้งอบอุ่นและถ่ายรูปเพลิน จากนั้นนั่งเคเบิลคาร์ข้ามแม่น้ำไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติ ดูเหมือนโบสถ์คริสต์แต่กลับเป็นพุทธแท้ 100% ก่อนจะปิดท้ายด้วยไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือนั่งเรือรอบเกาะอยุธยาชมไฟยามค่ำคืน ทั้งแล่นผ่านวัดโบราณ ชุมชนริมน้ำที่สะท้อนเรื่องราวในอดีต ใกล้แค่นี้แต่ความรู้สึกเหมือนได้ออกทริปไกล ทั้งหมดนี้กับรายการรถทริปอยุธยาไปเช้าเย็นกลับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นทริปชิลๆแล้วกันนะครับ ไปเช้าเย็นกลับ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ผมจะไปทำใบขับขี่ แต่ว่าโอเคเราไปแถวๆนู้นปุ๊บผมก็ลองดูว่าเอ้ยจริงๆอยุธยาไปเที่ยวเช้ากลับเย็นมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญเลยสำหรับใครที่รอดู S1000RR ผมนะครับขับไปเที่ยวขอรออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้ใบขับขี่ ก็น่าจะวันนี้แหละขับรถไปทำที่นู่นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีใบขับขี่ขับมอเตอร์ไซค์เลย จริงๆขับมาสักพักนึงแต่ขับอยู่ในซอยขับออกไปข้างนอกนิดๆหน่อยๆก็เลยยังไม่ได้ทำตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ตอนนี้เราจะออกถนนใหญ่ออกต่างจังหวัดบ้างบางทีเราจำเป็นจะต้องทำแล้วก็ไป การเดินทางด้วยรถอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด มันไม่ได้ถึงที่หมายเร็วเท่ากับเครื่องบิน และไม่ได้สะดวกเหมือนนั่งรถตู้แล้วมีคนขับให้ แต่การขับรถไปเรื่อยๆด้วยตัวเองกลับมีบางอย่างที่พิเศษกว่า มันทำให้เราได้เห็นโลกในจังหวะที่ช้าลง ทุกครั้งที่หมุนพวงมาลัย ทุกกิโลเมตรที่ผ่านไป เราจะได้รู้จักตัวเอง ได้อยู่กับตัวเอง โดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบางทีความหมายของการเดินทางอาจไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย แต่มันคือเรื่องราวระหว่างทางทั้งหมดที่เราสะสมไว้ บนถนนเส้นหนึ่งที่ชื่อว่าชีวิต
และนี่แหละครับคือความตั้งใจของผม
ถึงแล้วนะครับทุกคนวัดชัยวัฒนาราม ผมอยู่ใกล้ขนาดนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะตอนสมัยเรียนตอนเด็กๆก็โรงเรียนก็ไม่เคยพามาเหมือนกันประวัติศาสตร์อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวัดที่น่าสนใจ แล้วก็วันนี้วันธรรมดาผมยังตกใจนิดนึงว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากพอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับเขากำลังก่อสร้างน่าจะทนุบำรุงนะฮะ
วัดชัยวัฒนาราม เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตะวันตกของเกาะเมืองอยุธยา สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2173 ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะในการรบ และยังถือเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศให้กับพระราชมารดาอีกด้วยนะครับ สถาปัตยกรรมของวัดได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทนครวัด โดยเฉพาะการวางผังแบบจักรวาลจำลองตามคติความเชื่อทางศาสนานะครับ นั่นก็คือมีพระปรางอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยปรางบริวาร 8 องค์ ตั้งอยู่บนรากฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส รอบๆยังมีพระระเบียงที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนั่งเรียงราย ซึ่งองค์ส่วนใหญ่ชำรุดหรือเสียหาย เป็นหนึ่งในวัดที่ไม่ได้ใช้สำหรับพระสงฆ์จำพรรษา แต่ใช้ในพิธีการสำคัญของราชวงศ์และงานศพของกษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์นั่นเอง
แล้วก็พระปรางที่ผมบอกนะครับก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้ ซึ่งสูง 35 เมตร จริงๆผมเรียนสถาปัตย์มานะดีไซน์ของตัวพระปรางตรงกลางเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับสถาปัตยกรรมแบบนครวัดที่อยู่ในประเทศกัมพูชานั่นเองครับคล้ายคลึงเท่านั้นนะครับไม่ได้เหมือนเดี๋ยวจะมีดราม่า
เมื่อเราเดินเข้าตัววัด เราจะได้เห็นปรางประธานสูงเด่นเป็นสง่า รายล้อมด้วยปรางมุมเล็ก 8 องค์ จัดวางอย่างสมมาตรตามแนวคิดจักรวาลในศาสนาฮินดู แสดงถึงการผสมผสานความเชื่อของพุทธและฮินดูไว้อย่างแนบเนียน ถึงแม้ว่ากาลเวลาและสงครามจะทำลายสถาปัตยกรรมที่เป็นเหมือนรากเหง้าของความเป็นไทย แต่เอกลักษณ์และความสวยงามก็ไม่เคยจางหายไปไหนเลย
พระพุทธรูปนะครับไม่มีองค์ไหนมีหัวเลยนะครับด้วยความที่วัดนี้ก็ถูกทิ้งร้างเหมือนวัดอื่นๆทั่วไปในประเทศไทยนี่แหละแล้วก็มีการขโมยก็เรียกว่าขโมยก็ได้ตัดเศียรไปเพราะว่าเชื่อว่าในนั้นมีพุทธคุณมีของศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบางคนก็เชื่อว่ามีทองอยู่ในนี้นะครับ
วัดชัยวัฒนารามถูกทิ้งร้างหลังอยุธยาแตกในปีพ.ศ. 2310 และได้รับการบูรณะโดยกรมศิลปากรในช่วงปลายทศวรรษที่ 20 แม้ว่ากาลเวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่เศษซากของอิฐ ปูน ยังบอกเล่าเรื่องราวที่ว่าอยุธยาเคยยิ่งใหญ่เพียงใดได้เป็นอย่างดี จากนั้นเราเดินทางไปต่อกันยังวัดพระศรีสรรเพชญระยะทางเพียงแค่ 3.7 โล หรือประมาณ 8 นาที ที่ตั้งอยู่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระศรีสรรเพชญนะครับ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าเหมือนเดิม คือหลาย ๆ ที่ถูกทำลายไป อย่างเช่นที่นี่ด้วยก็เช่นกันนะครับ ช่วงสมัยเสียกรุงโดนฝั่งพม่าเผาก็จะมีแค่วัดตรงนู้นนะครับ ที่เขาบูรณะกลับมาใหม่ แต่ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นซากปรักหักพังนะครับ ซึ่งดีไซน์เจดีย์ข้างหลังผมนี่ ผมต้องบอกว่าดีไซน์ทั้งหมดอ่ะมันก็เหมือนกับสร้างมาตามอุดมคติของจักรวาลของศาสนาเราศาสนาพุทธอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าดีไซน์มันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง แต่ว่า layout ของพื้นที่เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันมีเจดีย์อยู่ตรงกลางที่ represent ความเป็นภูเขาพระสุเมนพระสุเมรุพระสุเมนนั่นแหละครับทุกคน
วัดพระศรีสรรเพชญเป็นวัดสำคัญที่สุดในกรุงศรีอยุธยานะครับ ตั้งอยู่ภายในเขตพระราชวังหลวง เป็นวัดหลวงประจำพระราชสำนัก เปรียบเทียบได้กับวัดพระแก้วในกรุงเทพปัจจุบัน เพราะเป็นวัดที่ใช้ในพระราชพิธีสำคัญ และไม่มีพระภิกษุจำพรรษา การก่อสร้างวัดเริ่มขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ครองราชย์ในช่วงพ.ศ. 1991 ถึง 2031 พระองค์ทรงย้ายพระราชวังไปทางทิศเหนือและโปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีสรรเพชญขึ้นในบริเวณพระราชวังเดิมที่เคยประทับ โดยถือเป็นการแสดงความเคารพต่อสถานที่เดิม นอกจากนี้ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการประกอบพระราชพิธีต่างๆของราชวงศ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดในวัดนี้คือเจดีย์3องค์ขนาดใหญ่ สร้างเรียงกันบนแนวแกนเดียวกันอย่างสมมาตรเป็นเจดีย์ทรงลังกา ซึ่งใช้บรรจุพระบรมอัฐิของกษัตริย์ทั้ง3พระองค์ได้แก่ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สมเด็จพระรามาธิบดีที่2และสมเด็จพระชัยราชาธิราช ลักษณะของเจดีย์ทรงลังกานั้นได้รับอิทธิพลจากศิลปะยุคสุโขทัยและลังกานะครับ แสดงถึงความเชื่อทางพุทธศาสนาในเรื่องจักรวาล เหมือนกับวัดชัยวัฒนาราม โดยมีฐานกลมและเรือนธาตุสูงเรียวเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงในอดีตมีพระพุทธรูปสำคัญที่ชื่อว่าพระศรีสรรเพชญ หล่อด้วยทองคำทั้งองค์สูงถึง 16 เมตร และใช้ทองมากกว่า 300 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองในยุคอยุธยาเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เมื่อกรุงอยุธยาแตก พม่ายกกองทัพมาเผาเมืองและหลอมพระศรีสรรเพชญเอาทองกลับไป เหลือไว้เพียงแกนทองแดง ซึ่งต่อมาถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดโพในกรุงเทพ ที่ซึ่งกลายเป็นพระศรีศากยมุนีในปัจจุบันนั่นเอง
จริงๆเดินเข้ามาก็ต้องบอกนะครับว่า รู้สึกร่มรื่นนะอาจจะเป็นเพราะว่าวันที่มาด้วยนะครับทุกคนอย่างหนึ่งที่จะเห็นได้เลยก็คือกระรอกที่นี่ไม่กลัวคนเลยนะครับ ผมเห็นวิ่งไปวิ่งมาแล้วแบบเอากล้วยไปให้กับมือได้ด้วยเหมือนเคยไปพุทธมณฑลที่นครปฐมก็เหมือนกระรอกก็จะกลัวคนอยู่ก็รู้สึกว่าแปลกดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่ใหญ่มากใหญ่กว่าที่แรกที่ผมไปเยอะเลยนะครับ เดินกัน ได้ยาวๆเลยเดินเป็นสี่เหลี่ยมรอบคอนเซปต์เขาพระสุเมรุ
แม้ว่าวันนี้เหลือเพียงฐานอุโบสถและแนวกำแพงเก่า แต่วิญญาณของประวัติศาสตร์ยังล้อมรอบทุกก้อนอิฐ ยังเล่าเรื่องราวของราชสำนักเมืองเก่าที่เคยรุ่งเรือง มาสู่จุดจบที่เงียบงัน
ซึ่งผมก็แนะนำให้ทุกคนมาดูนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนส่วนใหญ่ไม่เคยมาด้วยซ้ำเพราะว่ามันอยู่ใกล้ แบบใกล้กรุงเทพเกินไปแล้วก็อาจจะแบบเห็นมันใกล้ตัวมากๆอยู่แล้วเห็นในหนังเรื่องต่างๆละครเรื่องต่างๆก็เลยคิดว่าโอเคเราค่อยมาเมื่อไหร่ก็ได้นะอะไรอย่างนี้
จากบรรยากาศวัดเก่าในอยุธยา เราก็ขับรถมาพักหัวใจที่มุมชิลๆกันบ้างนะครับ อย่างบ้านรักนาคาเฟ่ ตกแต่งมาเน้นความอบอุ่นเหมือนรีสอร์ทในป่าเขตชื้นอย่างบาหลี โดยใช้ไม้ไผ่ดัดเป็นซุ้มโค้งรูปทรงโกติกอาร์ช ซึ่งคล้ายกับซุ้มโค้งของโบสถ์โกติกในยุโรป แต่ดัดแปลงมาใช้วัสดุแบบพื้นถิ่น เช่นไม้ไผ่ โดยการเลือกใช้ซุ้มโค้งปลายแหลมทำให้พื้นที่ดูโปร่ง ศักดิ์สิทธิ์และมีพลังนั่นเองนะครับ จริงๆผมก็ไม่เข้าใจว่าผมจะบรรยายร้านอาหารทำไม แต่ด้วยความ inner สถาปนิกที่พอไปที่นู่นที่นี่ก็อดใจไม่ได้นะครับ ที่จะสังเกตนั่งดูวิเคราะห์ เพื่อนๆคนไหนที่เรียนสายงานนี้มาก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าเป็นเหมือนกันไหม
ผมว่าคาเฟ่เนี้ยที่ผมจัดมาคือคาเฟ่ที่ ดูในรูปตอนแรกมันดูเฉยๆนะ แต่ตอนนี้มามันดูอลังการที่สุดในอยุธยาแล้วผมว่านะครับ สวยถ่ายรูปสวยแน่นอน ก็แนะนำทุกคนลองมาดูนะครับ ค่าอาหารก็ไม่เท่าไหร่ มันก็เหมือนกับเรากินในห้างนะ ไม่ได้แพงจนเกินไป ถ้าเปรียบเทียบกับที่เขาลงทุนกันมา
และสถานที่ต่อไปนะครับที่เราจะไปเยือนนั่นก็คือ วัดนิเวศธรรมประวัติ ราชวรวิหาร
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังข้ามนะครับ มันน่าตื่นเต้นไหม ผมก็ว่ามันน่าตื่นเต้นอยู่นะ ฟรีด้วย ใช่ครับ เห็น Lighthouse ประภาคารอยู่ตรงนู้น
เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่อยู่ตรงข้ามพระราชวังบางปะอิน ตัววัดสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อปีพ.ศ. 2421 เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีในช่วงที่เสด็จแปรพระราชฐานมาที่พระราชวังบางปะอิน โดยที่ชื่อวัดนิเวศธรรมประวัติหมายถึงสถานที่ประดิษฐานธรรมะให้เป็นแบบอย่างนั่นเองนะครับ พระองค์มีพระราชประสงค์ให้วัดแห่งนี้สะท้อนแนวคิดความศิวิไลซ์ของสยาม โดยรับสั่งให้สถาปนิกออกแบบวัดให้มีสถาปัตยกรรมแบบโกธิกตะวันตก มันแปลกดีเหมือนกันนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าโอเคมันเป็นโบสถ์เป็น church ปกติ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือวัดที่มีพระไทยอยู่ พระศาสนาพุทธนะครับทุกคนอยู่นะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ในกุฏิน่าจะกำลังเตรียมจำศีล จำวัดหรือเปล่า น่าจะจำวัดนะครับ อยู่ก็เห็นสถาปัตยกรรมทุกอย่างมันดูเป็นสไตล์แบบโปรตุกีสไปเลยอะโบสถ์อาคารต่างๆอะไรไม่ได้มีความเป็นไทยเลยนะ ผมก็เลยคิดว่าตอนแรกอะมันไม่ใช่วัดไทย มันคือวัดแบบ church แบบโบสถ์แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือวัดไทยเลย พระอุโบสถของวัดมีลักษณะคล้ายโบสถ์คริสต์ ผนังสีทอง คีม หน้าต่างปลายโค้งแหลม กระจกสี และหอระฆังสูง ภายในประดิษฐานพระประธานนามว่า พระพุทธนฤมลธรรมโมภาส เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ ลวดลายประดับส่วนต่างๆ ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะตะวันตก ผสมผสานกับลายไทยได้อย่างกลมกลืน นอกจากนี้ยังมีหอไตรกลางน้ำ พระปรางสมัยรัตนโกสินทร์และศาลาต่างๆ ที่ออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์นั่นเองนะครับ พอเข้ามาแล้วผมก็ต้องบอกว่าผมตะการตาอยู่เหมือนกันนะกับ element ต่างๆที่ตกแต่งเข้ามาในโบสถ์หลังนี้มันคือแบบ European หรือว่าแบบตะวันตกนะครับทั้งกระจกที่มันมีสีสันแล้วก็ลวดลายจิตรกรรมที่ปกติเราจะเห็นวัดเขาจะ paint ฝาผนังกันใช่ไหมแล้วก็ตรงบริเวณฐานตรงกลางตั้งพระพุทธรูปเราก็จะเห็นว่าโอเคปกติจะเป็นเยซูคริสต์อะไรประมาณนั้นแต่ว่าโอเคตรงนี้เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็มี element นิดนึงตรงนู้น ที่ปกติเราจะเห็น ยักษ์หรือว่าตัวในวรรณคดีรามเกียรติ์ต่างๆนะครับที่จะมายืนคล้ายๆกับเป็นผู้ปกปักรักษาอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเป็น knight หรือว่าอัศวินยุคกลางอะไรประมาณนั้น ที่นี่ไม่ใช่แค่วัดนะครับ แต่เหมือนงานศิลปะที่รอให้เราค่อยๆมองค่อยๆซึมซับ และรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บ่งบอกถึงการพยายามเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับวัฒนธรรมตะวันตกในช่วงยุคสมัยล่าอาณานิคม นี่ คือสำนักศิลปากรที่3นะครับผมว่ามุมนี้ก็ถ่ายสวยดีเหมือนกันนะหมายถึงว่าถ้าใครเอารถมาก็เอามาจอดตรงนี้แล้วก็ลองถ่ายมุมแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยทุกคนจะได้วิวข้างๆนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่สีแดงเถือกเลยผมก็ไม่รู้เพราะอะไรช่วงนี้น่าจะหน้าฝนแหละ พอตกเย็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือล่องเรือชมวิถีริมน้ำของคนจังหวัดอยุธยา ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีจากฟ้ากลายเป็นส้มอ่อนๆนาฬิกาบอกเวลาเกือบ6 โมงเย็นช่วงเวลาที่แสงสุดท้ายของวันกำลังจะหมดไป ตอนแรกผมก็คิดว่าจะทันพระอาทิตย์ตกดินแต่เอาเข้าจริงๆเราไม่ทัน เรือค่อยๆลอยลำไปตามแม่น้ำป่าสักผ่านชุมชนริมน้ำที่ดูเหมือนหลุดมาจากอดีตบ้านไม้เก่าๆบางหลังยังใช้เป็นฝาไม้จริงๆบางหลังก็ต่อเติมชานยื่นออกมาเพื่อให้รับลมเย็นๆจากน้ำมันคือชีวิตที่อยู่กับน้ำจริงๆไม่ใช่แค่ปลูกบ้านติดคลองแต่ใช้ชีวิตกับน้ำ ซักผ้าล้างจานเดินเล่นยืนมองเรืออย่างเงียบๆแค่เราได้เห็นก็รู้สึกว่าเราอยู่ห่างจากเมืองมากกว่า100 โล ทั้งที่จริงๆเราขับมาไม่ถึง2 ชั่วโมง
ก็รู้สึกชิลพร้อมกับพิศวงไปใน เวลาเดียวกันเพราะว่าน้ำป่ามันหลาก
ใช่ปกติแม่น้ำเจ้าพระยาจะเขียวขุ่นๆเนาะวันนี้เป็นน้ำสีแดงเลย
น้ำสีเลือด
เขาบอกว่ามาจากชัยนาทนะน้ำเงี้ย
เออคุณลุงก็บอกใช่
แล้วน้ำมันไหลแรงมากเลยดูดิ
ใช่
ออกไปก็คือไปเจอกันอีกทีหนึ่งฝั่งอ่าวไทย
กรุงเทพนะ
ทุกคนไปเก็บบ้านและเก็บร่าง
ในที่สุดเรือเราก็พามาถึงวัดชัยวัฒนาราม
ตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังรอดูไฟ 6:30ถ้าจะนอนตรงนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ ระหว่างนี้เราก็นั่งรอดูเขากำลังเปิดไฟนะครับ เราเห็นอยู่นะ ไฟมันเริ่มขึ้นแล้ว ตอนแรกจะดูพระอาทิตย์ตกแต่ว่า
ไม่พระอาทิตย์มันตกประมาณ6
ฟ้ามัน
โมงเย็น
6 โมงเย็นใช่ไหมครับ
แต่เรามาถึงนี่6:17
โอเค จบแล้ว คือจริงๆมันมีเมฆครึ้มมาด้วย แล้วก็มันฝนเหมือนจะตกด้วย เราก็ได้แค่ดูไฟ กับวัดเท่านั้นแหละ แต่ว่ามูดดีทุกคน
แสงไฟที่จัดไว้ก็ทำให้ปรางเด่นขึ้นมาเหมือนฉากในละคร แสงไฟส่องแนวเสา เงาของเจดีย์ตกกระทบผืนน้ำ เป็นภาพที่ถ้าเราขับรถจะหาประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้เลย เพราะนี่คืออยุธยาในมุมที่ถนนไม่มีทางพาเราไปถึง แล้วแสงไฟดวงแรกก็เริ่มสว่างแทนที่พระอาทิตย์ที่หายไปจากผืนฟ้า สีส้มอบอุ่นจากหลอดไส้ หรือโคมดวงเล็กหน้าร้านอาหาร สะท้อนผืนน้ำที่กำลังมืด มันไม่ได้สว่างจ้า แต่มันนุ่มและอบอุ่น เหมือนมีคนกดดิมไลท์ให้พอดีในใจเรา ร้านอาหารริมน้ำบางร้านก็ยังมีลูกค้านั่งอยู่ บางร้านก็ยังไม่มีใคร แต่ทุกที่มีเสียง ไม่ใช่แค่เสียงเพลง แต่เป็นเสียงน้ำ เสียงลม ที่พัดพาเราผ่านสะพานปรีดีธำรง และเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา มันไม่มีหิ่งห้อยแบบที่เคยหวังไว้นะครับ แต่กลับได้เห็นไฟที่มีชีวิต แสงไฟจากครอบครัว แสงไฟจากโต๊ะอาหาร แสงไฟที่บอกว่าคนยังอยู่ ยังใช้ชีวิต และนั่นทำให้ภาพของอยุธยา กลายเป็นอะไรที่มีลมหายใจ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไปละ บ๊ายบาย